ค่ะทุกคน พักเราก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะนอนสองคนค่ะพี่น้อง ไม่มีเตียงเสริมหรอกค่ะ วิวตรงนี้ปังมากนะคะ แล้วก็จะมีชุด นี่เด้อบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะขณะนี้เวลา4 โมงเย็นค่ะ เรามาชมบ้านพักพูลวิลล่ากัน ที่นี่คือเขมราฐค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดว้าวว้าวว้าวสวยๆไปเลยค่ะบ้านพักผ่อนของเรานะคะ ทุกคน สวยมากค่ะ บ้านพักพูลวิลล่ามีหลายหลังเลยค่ะพี่น้อง แล้วแต่เราสิจองเนาะ แล้วก็จองสองคนค่ะพี่น้อง มันก็จะมีแบบครอบครัวเนาะ มาสิพาทุกคนเบิ่งวิวข้างบนเนาะ แดดอยู่เดะพี่น้อง แต่ก็อยากพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อันนี้ชั้นดาดฟ้าค่ะพี่น้องนั่งได้เนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะ แดดแรงอยู่เดะ เขมราฐเมืองอุบลนะคะ สาวอุบลอยู่ระยองค่ะทุกคน ไปกับพาชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง สาวอุบลอยู่ระยองค่ะ มาเด้อมาเด้อสิได้รู้ว่าอุบลมันสิมีที่เที่ยวแบบหลายเลยเด้อค่ะ ครั้งแรกของที่พักที่นี่นะ ปกติเราพักที่อื่นค่ะพี่น้อง ห้องอื่นเต็มเบิดก็เลยได้พักนี่เนาะค่ะ พักแบบบ่ได้ตั้งใจแต่ก็สวยงาม เรามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว งามแรงเราจะไปเดินถนนคนเดินเขมราฐกันค่ะ ฟังวิวดีแดดเปรี้ยงป้างค่ะพี่น้อง แดดแรงหลายค่ะพี่น้อง ประกาศเปลี่ยนชุดลงอาบน้ำแล้วค่ะพี่น้อง ร้อนมากอุณหภูมิประมาณ34-35องศาเนาะ แต่ว่ายามมื้อแลงอาจจะเย็นเพราะว่าเป็นน้ำหมอกเนาะค่ะ เพราะว่าฝนก็บ่ตกเดะ แดดแรงเปรี้ยงป้างค่ะพี่น้อง แล้วก็เราก็จะไปเดินถนนคนเดินเขมราฐนะคะ สาวอุบลอยู่ระยองบ่พลาดค่ะน้องอ้อยพาทุกคนเที่ยวค่ะพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะกลางคืนเนาะก็สิมีเสิร์ฟอาหารเช้านะคะ เป็นถาดเนาะ แล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่าจะปังแค่ไหนโอ๊ยบ่ได้ตามรีวิวมาเลยค่ะ พักโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ว่างพอดีค่ะพี่น้องก็เลยถือโอกาสมาพักผ่อนค่ะทุกคน เรามารอชมไปด้วยกันค่ะพี่น้องยามมื้อแลงเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ส่วนตัวมากๆค่ะทุกคน เหมาะกับการพักผ่อนเนาะค่ะ พรุ่งนี้สู้ต่อค่ะพี่น้อง Good morning ค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะทุกคน เช้านี้ที่เขมราฐค่ะพี่น้อง น้ำหมอกลงหลายเด้ อากาศก็จะดีนะ แต่ว่าน้ำอ้อยกะสิฟ้าวแน่เนาะค่ะ <laughs> แต่ไม่พลาด เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ ถ้ามาเขมราฐ มาเที่ยวถนนคนเดิน อย่าลืมมาพักที่นี่นะคะทุกคน แบบฟินไปเลยค่ะทุกคน หมอกน่าสิลงเด้นี่ บรรยากาศข้างโรงแรมค่ะพี่น้อง เขมราฐก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ อุบลเด้ค่ะพี่น้อง เขมราฐนี่สิอยู่อุบล อันนี้น่าสิเป็นคลองแล้วค่ะ บ่แม่นแม่น้ำโขงเนาะ น้อยว่าสิพักแม่น้ำโขง ห้องพักเต็มนะคะ ก็เลยได้พักหม่องนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ ถือโอกาสมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือกะหล่ำปลีเด้ กำลังสิห่อ จะห่อแล้วนะคะทุกคน ว้าว แบบนี้ล่ะค่ะ บ้านเฮา ก็ส่ำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ข้าวต้มหมูค่ะพี่น้อง รอถาดลอยน้ำ ของเรามาแล้วค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ว้าว ทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ ถ้ามาเที่ยวอุบลนะคะ ถนนคนเดินเขมราฐไม่พลาดนะคะที่นี่ แต่ว่าต้องจองนานหน่อย ไว้ปุ๊บนะคะ มีห้องว่างพอดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สาวอุบลอยู่ระยองค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศรีวิวห้องพักมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย